สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับรถไฟฟ้า3ล้อนะครับอันนี้สร้างโครงขึ้นมาเองนะครับ นะ อันนี้นะครับก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นมอเตอร์นะครับบาเรตนะครับ 1,000 วัตต์นะครับมีเฟืองท้ายในตัวนะครับผมนะแล้วก็จะมี ดิสเบรกนะครับใส่เบรกได้นะครับ ล้อนะครับ6นิ้วนะครับ นะครับก็จะมีเบาะด้านหลังนะครับ ก็นั่งได้2คนแล้วก็ด้านหน้า ทำเป็นเบาะจักรยาน แล้วก็นั่งได้1คนนะครับขับได้จริงนะครับคันนี้นะครับ นะด้านหน้าก็จะเป็นโครงของ จักรยานไฟฟ้ารุ่นเก่านะครับมาทำนะฮะ นะ ประมาณนี้เลยนะครับ เบรกหน้าเบรกหน้านะครับ นะแล้วก็ ด้านหลังนะครับนั่งแบบตัวพิงนะครับก็ นั่งได้ประมาณ2คนนะครับ3คนทางคนขับนะครับก็ นี่ครับใช้งานขับไปสวนไปไร่ไปนานะครับได้คันนี้นะครับหรือเอาไปตลาดนะครับด้านหลังเดี๋ยวผมใส่ตะแกรง ที่จะใส่ของด้วยนะครับโอเคนะครับผม